ช่องรักกันตวสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่นวันที่15ตุลาคม2568แนวทางหลาวพัฒนางวดน,นี้วิ่งรูด1กับ6ฟัน1จอด1 6 1และ65ชุดจับวิน16 26 ตัวกันสอและ6กสชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำปั่นวัลมีเทวดาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ